ภาษาไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedLine สาม วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Honda Civic สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดสีขาว ไว้ ที่มาพร้อมกับความหรูหราความสปอร์ตและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าเดิม Civic รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดของ Honda และในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้มีความล้ำสมัยและตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในทุกมิติ ภายนอก Exterior Design Honda Civic สองพันยี่สิบหก สีขาวโดดเด่นด้วยงานดีไซน์ที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหรา ตัวถังสี Ultra Bright White หรือสีขาวมุกพิเศษที่ให้ความเงางาม สะท้อนแสงได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการภาพลักษณ์ที่เรียบหรูแต่ยังคงความสปอร์ต ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่กว้างขึ้นและตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้าเลดแบบ Matrix Design เรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ความรู้สึกทันสมัยและสปอร์ต กันชนหน้าได้รับการออกแบบให้มีมิติ เสริมความดุดันและแอโรดินามิกที่ดีขึ้น ด้านข้างของรถเส้นสายที่เฉียบคมยาวตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงไฟท้าย ช่วยให้ตัวรถดูลู่ลมและคล่องตัว ล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบแปด นิ้ว ลายสปอร์ตสีทูโทน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวที่เชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง เพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน โดยรวมแล้วภายนอกของ Civic สองพันยี่สิบหก แสดงถึงความลงตัวระหว่างความทันสมัย ความพรีเมียมและความสปอร์ตอย่างแท้จริง ภายใน Interior Design เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม Civic สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบภายในใหม่ทั้งหมดเพื่อความสะดวกสบายและทันสมัย เบาะนั่งหนังแท้สีดำเดินด้ายตัดสีขาว ให้ความหรูหราและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เบาะคู่หน้ารองรับสรีระได้ดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบายอากาศ แผงคอนโซลออกแบบแบบมินิมอลโมเดิร์นใช้วัสดุ soft touch และโครเมียมแทรกอย่างพอดี มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Bose สิบสอง ลำโพงให้คุณภาพเสียงรอบทิศทาง มาตรวัดแบบดิจิทัล Full แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสอง นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะหลังมีพื้นที่legroom กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย สมรรถนะและเครื่องยนต์ Performance Honda Civic สองพันยี่สิบหก ไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่ดีไซน์แต่ยังมาพร้อมสมรรถนะที่ตอบสนองผู้ขับขี่ทุกสไตล์ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร วี เทค Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองทันใจ ระบบเกียร์ ซี วี ที รุ่นใหม่ที่ปรับจูนให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองดีขึ้น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถซีดานขนาดกลาง ระบบกันสะเทือน Multi-Link ด้านหลังช่วยให้เกาะถนนและให้ความนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนที่สมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัย Technology and Safety Civic สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบ Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ระบบ Adaptive Cruise Control เอ ซี ซี ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบ Collision Mitigation Braking System ซี เอ็ม บี เอส ป้องกันการชนด้านหน้า ระบบ Lane Keeping Assist System แอล เค เอ เอส ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบ Blind Spot Monitor ตรวจจับรถในจุดอับสายตา ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะถอยจอด ระบบไฟหน้าอัจฉริยะปรับแสงตามสภาพถนน สรุป Conclusion Honda Civic สองพันยี่สิบหก สีขาวถือเป็นรถยนต์ที่ผสมผสานความหรูหรา ความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่มีดีไซน์โดดเด่น สมรรถนะครบเครื่องและความปลอดภัยระดับสูง สำหรับใครที่กำลังมองหารถใหม่ Civic สองพันยี่สิบหก จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามแน่นอนครับ ในวิดีโอ YouTube นี้เราจะมีทั้งภาพนิ่งความละเอียดสูง และคลิปวิดีโอรอบคันทั้งภายนอกและภายใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสรายละเอียดทุกมุมมองของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก สีขาวอย่างใกล้ชิด